สวัสดีค่ะ วิทยาการคำนวณ by ครูปุ้ยนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อการใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ครูปุ้ยก็อยากจะถามพวกเราว่า พวกเราพอที่จะรู้จักไหมคะว่าอินเทอร์เน็ตที่พวกเราใช้งานทุกวันนี้ มันหมายถึงอะไร มันคืออะไร พวกเราพอที่จะบอกครูปุ้ยได้ไหมคะ เมื่อเวลาถามนักเรียนนะคะ นักเรียนบางคนก็จะมีอาการตกใจนะคะ เวลาเข้าไปเรียนกับครูปุ้ยไม่ต้องตกใจนะคะ นักเรียนสามารถตอบได้เลยตามความรู้ของนักเรียนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะคะ อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันนะคะจำนวนมากครอบคลุมไปทั่วโลกเลยนะคะ เชื่อมต่อหากันภายใต้กฎเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ส่งผ่านข้อมูลหากันได้นะคะ ติดต่อสื่อสารระหว่างกันได้นะคะ ลำดับต่อมาค่ะ เดี๋ยวครูปุ้ยจะพามา รู้จักกับข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีนะคะ ด้านการศึกษานี่เราทำกันทุกวันเลยนะคะทำอะไรคะ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หลังจากที่พวกเราเรียนออนไลน์นะคะ ครูปุ้ยเชื่อว่าบางคน มีแบบไม่เข้าใจนะคะ ในเนื้อหาบทเรียนนักเรียนก็สามารถไปสืบค้นข้อมูลได้ในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ 2 ด้านการพาณิชย์นะคะ ซื้อขายสินค้าออนไลน์ โฆษณาออนไลน์ สั่งอาหารออนไลน์นะคะ อันนี้ เป็นธุรกิจที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะคะ 3 ค่ะ ด้านการบันเทิงนะคะ ทุกคนทำมาแล้วลูกนะคะ ทุกคนชอบมากนะคะ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างค่ะ ข้อเสียของระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ระบบอินเทอร์เน็ตเป็นระบบที่อิสระ ใครอยากจะโพสต์อะไร ใครอยากจะใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถทำได้นะคะ ก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าทำให้การเข้าไปควบคุมเป็นไปได้ยากนะคะ ทำได้ยากนะคะ เมื่อระบบมันเป็นอิสระนะคะ ใครอยากจะโพสต์อะไร อยากแชร์อะไร อยากจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปนะคะ ดังนั้นข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ในการคิดวิเคราะห์พิจารณานิดนึงนะคะ ว่าสิ่งที่เราดูอยู่นั้น ข่าวที่เรารับมานั้นมันเป็นความจริงไหม มันน่าเชื่อถือไหมนะคะ โฆษณาบางโฆษณาอุ๊ยมันเกินจริงไปหรือเปล่า มันน่าเชื่อถือไหม อันเนี้ยนักเรียนจะต้องคิดวิเคราะห์พิจารณานะคะ 3 นะคะ ข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กนะคะ ในช่วงวัยของเราเนี่ยมันมีข้อมูลบางอย่างที่ไม่เหมาะสมกับพวกเราอยู่แล้ว เช่น เรื่องเนื้อหาความรุนแรงนะคะ หรือว่าเรื่องเพศนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองจะต้องคอยให้คำแนะนำนะคะ สุดท้ายเลย เวลาเล่นมากๆนะคะ อาจส่งผลต่อสุขภาพนะคะ เสียสายตา ปวดคอ ปวดข้อมือนะคะ บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ บริการบนอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะ World Wide Web World Wide Web ก็คือเป็นบริการ ข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นบริการข้อมูลที่ใหญ่มากๆนะคะ เวลาเราจะเข้า World Wide Web เราก็ต้องมีเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เอาไว้ ดูหรือว่าเอาไว้ค้นหาข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ บริการที่ 2 ค่ะ ชุมชนออนไลน์นะคะ อาทิเช่น Facebook Twitter Instagram นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นสังคมออนไลน์นะคะ พูดคุยกันซึ่งเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ นักเรียนจะต้องมีการ คิดวิเคราะห์ด้วยนะคะ ว่าบุคคลที่เราคุยโต้ตอบสื่อสารกันนั้นน่ะ เป็นบุคคลในรูปภาพนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้นักเรียนจะต้องระวังนะคะ แล้วที่สำคัญไม่ควรที่จะให้ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองเนี่ยกับบุคคลแปลกหน้าในโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่าอันตรายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ หรือจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ถ้าเกิดมีใครมาซักถามข้อมูลส่วนตัวของนักเรียน ให้นักเรียนปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะบริการที่ 3 การสนทนาผ่านเครือข่ายนะคะ เป็นการสนทนาผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้แก่ Line นะคะ โทรแล้วไม่เสียตังค์นะคะ ได้แก่ Line Facebook นะคะ Facebook ก็โทรได้ แม้กระทั่งโปรแกรม Zoom นะคะ โปรแกรม Zoom ก็เป็นการสนทนาผ่านเครือข่ายนะคะ ที่พวกเราใช้เรียนกันทุกวันนะคะ บริการที่ 4 นะคะ เป็นไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คืออีเมลนั่นเองนะคะ เอาไว้รับส่งไฟล์ข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดไฟล์ข้อมูลที่เรารับส่งอีเมลมันมีขนาดใหญ่เกินที่ อีเมล เขากำหนดไว้นะคะ เราก็จะต้องมาทำการถ่ายโอนข้อมูลนะคะ เป็นการอัปโหลดดาวน์โหลด บน อินเทอร์เน็ตนะคะ การถ่ายโอนข้อมูลทำยังไงนะคะ ก็คือเป็นการที่สมมุติว่านักเรียนจะส่งงานให้ครูปุ้ยแต่ขนาดไฟล์มันใหญ่ส่งอีเมลไม่ได้นะคะ นักเรียนก็จะต้องไปหาเว็บไซต์ที่เขาให้บริการฝากไฟล์ข้อมูล เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำการอัปโหลดข้อมูลจาก เครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะคะ ไปยังเว็บที่เขาให้บริการฝากไฟล์ จากนั้นนะคะทำการ Copy ลิงก์ที่อยู่ส่งมาให้ครูปุ้ย ครูปุ้ยก็จะเข้าไปดาวน์โหลด เอามาเก็บไว้บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของครูปุ้ย แล้วครูปุ้ยก็จะสามารถที่จะตรวจสอบงานของนักเรียนได้ตามปกติเลยนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ เว็บเบราว์เซอร์นะคะ เว็บเบราว์เซอร์หรือโปรแกรมดูเว็บนะคะ เปรียบเสมือนเครื่องมือในการติดต่อกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า World Wide Web นั่นเองนะคะ เอาไว้สำหรับเข้าไปสืบค้นข้อมูลนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เว็บเบราว์เซอร์มีอะไรบ้างก็คือมีนี่ตามนี้เลย Safari Opera นะคะ Google Chrome Firefox Microsoft Edge Internet Explorer นะคะ ที่หลักๆเลยจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ครูปุ้ยเอามาให้ดูแค่นี้นะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เอาไว้สำหรับสืบค้นงานนะคะ ตรงนี้อยากให้นักเรียนมองตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่สำหรับพิมพ์คำสืบค้นนะคะ ตรงนี้นักเรียนจะได้ใช้งานบ่อยมากนะคะ พื้นที่สำหรับพิมพ์คำสืบค้น ในการสืบค้นนักเรียนจะต้องมีคำสืบค้นที่จะต้อง ตรงตามวัตถุประสงค์ของนักเรียนนะคะ เดี๋ยว ในสัปดาห์หน้าเราจะได้มาทดลองสืบค้นข้อมูลกันค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ นี่หน้านี้เป็นใบกิจกรรมนะคะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ มี2ตอน ตอนที่1นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตหมายถึงอะไร นี่อยู่ในสไลด์ของครูปุ้ยแล้ว จดตามได้เลยค่ะ 2 บริการบนอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง 5 อย่างนะคะ 5 อย่างนะคะ ครูปุ้ยสอนไปแล้วนะคะ มีอะไรบ้างคะ ทบทวนค่ะ 1 World Wide Web นะคะ 2 สนทนาผ่านเครือข่ายนะคะ 3 สังคมออนไลน์นะคะ 4 อีเมลนะคะ และ 5 บริการถ่ายโอนข้อมูลนะคะ ทีนี้เรามาดูตอนที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ สมมติว่าสถานการณ์นี้ยังไม่มีโควิดนะคะ สีดากับครอบครัววางแผนจะไปเที่ยวที่จังหวัดระยองนะคะ ในช่วงปิดเทอมใหญ่ แต่ในครอบครัวยังไม่เคยมีใครไปเที่ยวจังหวัดระยองเลย ให้นักเรียนช่วยกันกำหนดคำสำคัญสำหรับสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนการเดินทางไปท่องเที่ยวให้กับสีดาและครอบครัว ทีนี้ลองนึกเข้ากับตัวนักเรียนเลยนะคะ สมมติว่านักเรียนจะไปเที่ยวอย่างแรกนะคะ นักเรียนจะต้องสืบค้นหาข้อมูลอะไรบ้างในการเตรียมตัวไปเที่ยวหนึ่งเลยนักเรียนนะคะ นักเรียนบางคนก็ตอบว่าเส้นทางนะคะ นักเรียนก็ตอบลงไปเลยค่ะ เส้นทาง ต่อมาคำสืบค้นที่2นะคะ นอกจากเส้นทางนักเรียนไปถึงระยองและเส้นทางไปจังหวัดระยอง เมื่อไปถึงระยองแล้วเราไปเที่ยวนะคะ เราจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ให้ตอบลงไปนะคะนักเรียนค่ะ ตรงนี้แก้ให้ครูปุ้ยนิดนึงนะคะคำสืบค้นที่1เนี่ย เปลี่ยนเป็น 2 3 4 ให้ครูปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คำสืบค้นที่2นะคะนักเรียนบางคนก็จะตอบว่าหาที่พักนะคะถูกต้องค่ะเราไปต่างจังหวัดเราก็ต้องมีที่พักนะคะ ที่พัก เมื่อได้ที่พักแล้วนะคะจากนั้นเราจะไปไหนกันต่อคะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่เที่ยวนะคะครูปุ้ยขอพิมพ์แบบย่อเลย และสุดท้ายนะคะสุดท้ายให้นักเรียนคิดมา1คำสืบค้นค่ะลองดูนะคะสำหรับใครที่ทำ การบ้านตรงนี้เสร็จแล้วทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ นะคะลงไปในกระดาษใบงานเลยนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาการรักเพื่อนนะคะส่งงานไปให้เพื่อนดูนะคะแล้วเพื่อนก็จะเอางานของเราเนี่ยมาเขียนชื่อทับส่งลงไปนะคะไม่เอานะคะมีหลายห้องนะคะครูปุ้ยดูออกนะ เพราะฉะนั้นไม่เอานะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูปุ้ยก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้นะคะสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่เรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวต้องคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย